สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ เทวฤทธิ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปรับชมกระบะกันบ้างนะครับ จะเป็นรุ่นอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ คันนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ และขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรก็สามารถซื้อได้นะครับ สามารถซื้อได้นะครับ ทางร้านมีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับ ก็สามารถทักหรือโทรหาผมได้โดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ นะครับ จะเป็นรถรุ่นอะไรนั้นไปรับชมกันเลยครับครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะขอแนะนำเครื่องวัดความหนาของสีนะครับ มาดูกันนะครับว่าเจ้าเครื่องนี้มีวิธีการทำงานยังไงนะครับ นี่คือเหล็กที่ยังไม่ได้พ่นสีนะครับ ศูนย์นะครับ และสมมุติว่ารถคันนี้นะครับพ่นสีมาบางๆนะครับ เท่ากับกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับ ดูนะครับ เก้าสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ และนะครับ หากรถคันนี้นะครับพ่นสีมาหนาเท่ากับบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ ดูนะครับ เก้าร้อยเจ็ด ไมครอนนะครับ ก็ถือว่าหนาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่ารถคันที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ มีความหนาของสีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคิวของ Toyota revo Prerunner สองจุดสี่ เจ คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาพิเศษนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ คันนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ และมีขับฟรีด้วยนะครับ เก้าสิบ วันนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ และไม่มีประวัติผ่อนล่าช้านะครับ สามารถซื้อได้นะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ทุกจังหวัดนะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกจังหวัดนะครับ ขอเพียงไม่ติดเครดิตบูโร ไม่มีประวัติผ่อนล่าช้านะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันรอบๆกันเลยนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ มีความสวยงามยังไงกันบ้างนะครับ อ่า คันนี้นะครับ ผมแจ้งตามตรงนะครับว่ารถนะครับ เก็บสีเก็บรอยนะครับ เรียบร้อยนะครับ มีเก็บสีเก็บรอยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัววัดนะครับ ให้ดูนะครับว่ารถคันนี้นะครับ สีหนาที่เท่าไหร่นะครับ ปกตินะครับ ค่าสีมาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณร้อยไม่เกินร้อยเก้าสิบนะครับ คันนี้จะเพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองสามร้อย นะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีอุปกรณ์วัดให้ดูนะครับ ไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector นะครับ ใช้หลอดปกติธรรมดานะครับ เลขสี่นะครับ ไฟตัดหมอกนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องวัดความหนาของสีนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ อ่ะ เป็นสีขาวรอบเลยนะครับ คันนี้ทำสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีสาดสีมาครั้งหนึ่งนะครับ สีขาวนะครับ ได้ยางใหม่นะครับ สี่เส้นนะครับผม ยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อ่ะ ไปเริ่มกันเลยครับ ดูจุดแรกนะครับ ฝากระโปรงก่อนนะครับผม ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ ถือว่าบางพอสมควร จุดสำคัญนะครับ แก้มนะครับ แก้มหน้าขวาใต้ไฟหน้านะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ทางร้านรับประกันนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุ ไม่ชน ไม่คว่ำนะครับ มีบัตรการันตีให้นะครับ มีชนมีคว่ำยินดีรับคืนพร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับ สีนี่ผมให้ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเรา สาดสีให้ใหม่นะครับ บางๆนะครับ รถรับประกันไม่ชนไม่คว่ำนะครับ มีบัตรการันตีนะครับ สีเดิมสีเต็มนะครับ สวยนะครับ สีขาวเดิมนะครับ ทำสีเดิมให้นะครับ อ่ะ มาดูฝั่งซ้ายกันนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ แก้มหน้านะครับ สองร้อย ครับ หนากว่าเดิมมานิดเดียวนะครับ หนากว่าเดิมขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับ ไฟทุกจุดออกครบนะครับ เดี๋ยวจะพาดูเหมือนเดิมนะครับ เม็ดอาร์คโรงงานต้องอยู่ครบนะครับ สีสวยนะครับ เพราะว่าทำแล้วเรียบร้อยนะครับ บางๆนะครับ บางๆนะครับ คันนี้สวยๆเลย บันไดข้างมีมาแล้วนะครับ กันชนหลังเบิกใหม่ให้นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ สาเหตุที่ต้องทำคือมีรอยขูดขีดนะครับ ถลอกนิดหน่อย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เรารับประกันไม่ชนไม่คว่ำให้นะครับ ฝาท้ายนะครับ มีเก็บรอยเนื่องจากมีรอยขูดขีดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ กระบะไลเนอร์นะครับ เป็นลูกใหม่ให้เลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ กระบะไลเนอร์ฝาท้ายนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีรอยของการทำสีนะครับ อันนี้ผมแจ้งตรงๆนะครับ แต่ว่านะครับสังเกตดีๆนะครับ เม็ดอาร์คนะครับยังอยู่นะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ อาร์คเดิมนะครับ วัดให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ ชึบเจ็ดสิบแปดนะครับ บางๆนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ชึบ นี่นะครับซีลเดิมนะครับ ขวานะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เดิมนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ตรงนี้หนานิดนึงนะครับ สามร้อยนะครับ หลังขวานะครับ สีสวยครับ ยางใหม่นะครับ ด้านข้างนะครับ แคปนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ตรงนี้เดิมนะครับ ประตูขวานะครับ สองร้อยนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบนะฮะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะครับ จุดสำคัญนะครับ ของรถทุกคันนะครับ ที่ต้องดูก็คือเม็ดอาร์คโรงงานนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่เคาะไม่ทำสีนะครับ เดิมนะครับ เม็ดอาร์คอยู่นะครับ ครบนะครับ เหมือนทุกคลิปนะครับ ที่ผมแจ้งนะครับ รถชิ้นนี้นะครับ จะต้องนะครับ ไม่เคาะทำสีนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะไม่เป็นไรเลยนะครับ ไม่โดนอะไรทั้งนั้นนะครับ จุดนี้นะครับ นะ เดี๋ยววัดดูครับว่าเท่าไหร่นะครับ วัดให้เห็นกันชัดๆเลย หนึ่งร้อยนะครับ บางๆนะครับ แปดสิบสี่นะครับ น็อตนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ น็อตแคปนะครับ เดิมเลยนะครับ ซีลเดิมนะครับ ซีลยางนะครับ ประตูแคปเดิมนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ น็อตทุกจุดนะครับ เดิมนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ ไล่มาด้านหน้านะครับ คือเป็นการสาดสีบางๆนะครับ สำหรับรอยขูดขีดเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูประตูซ้ายนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้ดึงตรงนี้ให้ดูนะครับ เก็บตรงนี้นิดนึงนะครับ ทางร้านการันตีนะครับ ไม่ชนไม่คว่ำ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม ไม่ปรับใหม่นะครับ มีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ และมีบริการส่งให้เช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรก็สามารถซื้อได้นะครับ มีบริการนะครับ ทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ และบริการส่งด้วยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ประตูซ้ายนะครับ บางเดิมนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ การันตีนะครับ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ วัดให้ดูครับ เก้าสิบเจ็ด นะครับ บางๆนะครับ ผมจะใส่คลิปนะครับ การอธิบายความหนาของชั้นสีไว้ที่ต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวกลับย้อนกลับไปดูนะครับ ก็จะเข้าใจนะครับว่า เก้าสิบ ร้อย สองร้อย มันหนาประมาณเท่าไหร่นะครับ น็อตเดิมนะครับ ประตูแคปนะครับ ซีลนะครับ เดิมนะครับ ประตูแคปฝั่งซ้ายนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ เดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนอะไรแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า คันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ ใช้งานมาที่เท่าไหร่แล้วนะครับ กดดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมสตาร์ทลองนะครับ แอร์ให้ด้วยนะครับว่าทำงานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสาม องศานะครับ ดูครับ ภายในนะครับผม เบาะหนังนะครับ เบาะหนังเดินด้ายแดงนะครับ หุ้มมาใหม่นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ขาดนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ภายในถุงลมนิรภัยนะครับ ไม่เคยถูกใช้งานนะครับ รุ่นนี้มีถุงลมทั้งหมด สาม ลูกนะครับ จะมีที่ฝั่งซ้ายหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ ฝั่งขวาจะมีสองลูกนะครับ โอ้โอโอเค เครื่องเสียงใช้ได้นะครับ เปิดแอร์นะครับ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะครับ ใช้ได้ทุกจุดนะครับ เครื่องเสียงก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลดเสียงไว้ปิดไว้ก่อนนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้นะครับ แอร์เย็นหรือเปล่านะครับ จะที่เบอร์สองนะครับเร่งสุดไว้ก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าแอร์ทำงานปกติไหมนะครับ คันนี้นะครับมีหกเกียร์นะครับ เดินหน้าหกเกียร์นะครับ ถอยหลังหนึ่ง ปุ่ม power eco นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นนะครับ ผมกำลังเปิดแล้วก็รอนะครับ อ่ะกระจกนะครับ ระหว่างนี้ก็เช็คอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ กระจกบานข้างซ้ายนะครับ ใช้งานได้นะครับ ปรับมองข้างซ้ายนะครับ เข้าออกนะครับ ได้นะครับ บนล่างนะครับ และพับเก็บนะครับ โอเค พับเก็บได้นะครับมาดูที่เพดานนะครับ เพดานนะครับ สวยนะครับคันนี้ มีรอยเจิมมานิดนึงตรงนี้นะครับ บนหัวคนขับนะครับ นิดเดียวนะครับ อุปกรณ์ไฟนะครับใช้ได้นะครับ ความไฟใช้ได้นะครับ ช่องเก็บแว่นนะครับ พร้อมใช้งานนะครับบังแดดครบนะฮะ ดูเลขไมล์กันครับ คันนี้นะครับ ไมล์แท้นะครับ ใช้งานมาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบสอง กิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับ ทางร้านการันตีไม่ชนไม่คว่ำนะครับ มีบัตรการันตีให้ ไมล์แท้นะครับ มีชนมีคว่ำ มีน้ำท่วมนะครับ ปรับไมล์กอไมล์นะครับ ทางร้านยินดีรับคืนพร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน นะครับ มีค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ ร้านอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เปิดให้บริการมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปีนะครับ อยู่จังหวัดอะไรก็ซื้อได้นะครับ ผมมีบริการนะครับ ทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ และส่งมอบรถนะครับ กรุงเทพนะครับ โคราชนะครับ ขอนแก่นฟรีนะครับ ส่งฟรีเลยนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ พิเศษนะครับ ฟรีดาวน์และขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะครับ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ ทางร้านมีบริการให้ด้วยนะครับ ซื้อช่วงนี้ถือว่า คุ้มจริงๆนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้นะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้นะครับ รับประกันตัวเครื่องนะครับ เกียร์เฟืองท้ายอีก สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ หรือ หก เดือนนะครับ อุณหภูมินะครับ ค่อยๆลดลงนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ สิบหก นะครับ สังเกตดูคือลดลงเรื่อยๆนะครับ ลดลงเรื่อยๆ เพราะว่าแอร์นั้นค่อนข้างเย็นเลยนะครับ ใช้ถือว่าใช้งานปกตินะครับ เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะครับว่าแอร์จะทำงาน เหลือเลขตัวเดียวไหมนะครับ ไปดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับว่าเดินเรียบสะดุดไหมนะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมพาดูตรงนี้เพิ่มนิดหนึ่งนะครับ เบลนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าบางรายขอดูตรงนี้ด้วยนะครับ ผลิตปี สองพันสิบเก้า นะครับ ชัดเจนนะฮะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตรงนะครับ เลข ตัวถังนะครับ เลขตัวถัง ตรงนี้นะครับ ไม่มีตัดแปะนะครับ คัสซีสวยนะครับ คัสซีสวยเลขตัวถังเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาดูคัสซีด้วยนิดนึงนะครับ คัสซีเดิมนะครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ รถพร้อมใช้งานน้ำแอร์หยดนะครับ ข้างหน้า ไม่ต้องตกใจนะครับ อ่า ให้ดู ห้องเครื่องยนต์นะครับ เดินเรียบปกติแล้วเราค่อยกลับไปดูว่าแอร์เย็นขนาดไหนนะครับ ทางร้านนะครับ อ่าได้การรับรองจากบริษัท Go Inspection นะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ ผ่านนะครับ การรับรองผ่านการตรวจสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างนะครับ ภายนอกภายในห้องเครื่องยนต์นะครับ ผ่านการตรวจสอบจากบริษัท Go Inspection นะครับ แล้วก็ออกใบรับรองให้นะครับ คันนี้ได้มาตรฐาน ห้า ดาวนะครับ เครื่องยนต์ ภายนอกภายในนะครับ สมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบปกตินะครับ ไม่มีนะครับคราบน้ำมันเลยนะครับ พร้อมใช้งานมากๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวพาดูนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ เดิมไม่ขันไม่ขยับนะครับ ซีลเดิมฝากระโปรงนะครับ อยู่ครบนะครับ รูบางเดิมนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ดูแก้มหน้านะครับ แก้มหน้าซ้ายนะครับ เดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับคือแผ่นเพจนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ ไม่มีแกะนะครับ หมุดเดิมนะครับ แผ่นไม่ยับนะครับ ด้านหน้านะครับ เม็ดอาร์คนะครับ เดิมนะครับ มองเห็นไหมครับน็อตบางเดิมนะครับ เราถึงกล้าการันตีนะครับ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ มีค่าเสียเวลาให้นะครับ หนึ่งแสน บาท หากรถคันนี้เคยชนเคยคว่ำมานะครับ มาร์ค คิว ซี โรงงานอยู่ครบนะครับ ด้านหน้านะครับ ดูรถไม่เป็นนะครับ ซื้อกับทางร้านนะครับ สบายใจนะครับ เรามีบัตรการันตีนะครับ และผมพาดูครบทุกจุดนะครับ ของรถมือสองที่ต้องดูนะครับน็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับ ซีลเดิมนะครับ ครบเลยนะครับ ห้องเครื่องยนต์ก็เดิมเหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์เดิมน็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ เจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีนะครับ น้ำยาคูลแลนต์ยังเป็นสีชมพูอยู่เลยนะครับ ปกติเลยนะครับคันนี้ ถือว่าสภาพเครื่องยนต์นั้นพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านการันตีให้นะครับ รับประกัน รับประกันเครื่องยนต์นะครับ เกียร์เฟืองท้ายอีกนะครับ สองหมื่น โลหรือ หก เดือนนะครับ สองหมื่น โลหรือ หก เดือนด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าอุณหภูมินะครับ ณ ตอนนี้นะครับ สตาร์ททิ้งไว้สักพักหนึ่ง เหลืออยู่ที่เท่าไหร่ เออ เหลือเลขตัวเดียวจริงๆนะครับ เก้า แล้วครับ ตอนนี้ เก้าจุดแปด นะครับ ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด แล้ว คาดว่าน่าจะเหลืออยู่ประมาณ ห้าหรือหก องศาเท่านั้นนะครับ แอร์ค่อนข้างเย็นนะครับ สวยงามนะครับ สมบูรณ์นะครับ ใครที่มองหารถนะครับ Toyota Revo ตัว Prerunner นะครับ คันนี้สวยนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถโทรหรือทักหาผมได้โดยตรงนะครับ ที่เบอร์ใต้คลิปนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ เทวฤทธิ์นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ดูมาถึงนาทีนี้นะครับ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวรถยนต์คันต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเทวฤทธิ์นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ